สวัสดีค่ะวันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะอ่าวันนี้มาดูผลงานของลูกศิษย์แล้วนะคะนะคะอ่าวันนี้เรียนกันแล้วนะอ่านี่แป้งแป้งสดเนาะอ่าที่กำลังควักอยู่นี่เป็นแป้งหมักนะคะ อ่านี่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 สวยแบบนี้เลยนะคะ แป้งหมักของเรานะคะนี่นะคะ นี่นะคะอ่าควบคุมไฟได้ดีสวยมากเลยนะคะอ่าวันนี้ลูกมาจากที่ไหนนะคะ
มาจากระยองค่ะ
มาจากระยองเลยเนาะค่ะอ่าขนมอร่อยเนาะอ่าดูแล้วกำไรดีอ่าก็วันนี้ก็
ค่ะอร่อย
สั่งเตาพร้อมไปเลยเนาะอ่าสี่หลุมนะคะอ่าสามหลุมสามหลุมเนาะอ่าวันนี้สั่งพร้อมไปเลยนะคะอ่าวันนี้ก็มีลูกศิษย์นะคะอันนี้ลูกศิษย์ก็สั่งจองไว้อีกสองตัวนะคะอันนี้ลูกศิษย์เขาขายเตาไฟฟ้าอยู่นะลูกเนาะ
ครับ
ขายมาสี่ปีแล้วเนาะอ่าทำไม่ทันอาจจะขยาย <laughs> ขยายสาขาวันนี้มาสั่งอีกสองตัวสั่งแก๊สเลยนะคะ
ครับ
ขายที่ไหนนะลูก
ตลาดน้ำครับวัด นครปฐม
อ๋อตลาดน้ำนครปฐมเนาะ
ผม
ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าสามตัวใช้มากี่ปีแล้วนะ
สาม ใช้มาสี่ปีแล้ว
กี่ปีใช้ได้ดีอยู่
ยังดีอยู่ครับ
ยังดีอยู่เนาะแต่ทำไม่ทันเนาะ
ครับ ครับ
อ่าทำไม่ทันเดี๋ยวนี้เหมาแก๊สไปเลยสองตัวคนละสาขาเลยทีนี้ <laughs> ขายดีไหมลูกขายดีไหมที่นั่น
ขายดีอยู่ครับ
ขายดีอยู่เนาะกำไรดีนะ
ใบดีครับ
อืมแป้งของเราก็อร่อยนุ่มเนาะอ่าแป้งอร่อยนุ่มฟูค่ะติดใจแป้งหมักอันนี้ทำแป้งหมักเนาะ
ต้องหมักครับ
เก่งเก่งแต่ว่าทำได้มาหลายปีมากแล้วแป้งหมักเนาะเอามาเอาเตาเพิ่มนะคะแบบนี้เลยนะคะนี่เตาของเรานะคะหัวแยกแบบนี้นะคะนี่นะคะ อ่าคุณภาพอย่างเกรด เอ เลยนะคะเลขสามศูนย์สี่เนาะอ่านี่นะคะหัวแยกไข่แยกมันแบบนี้เลยนะคะอ่าสนใจก็เข้ามาเรียนนะคะอ่าอย่างเตานี้เราก็จะขายให้สำหรับที่ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเราเท่านั้นนะคะอ่าคนนอกเราไม่ขายให้นะคะ อ่าโอเคนะคะอ่าสนใจก็ทักเข้ามาขนมถังทองถนอมมิตรนะคะอ่าเปิดบ้านสอนให้เลยนะคะสอนทุกขั้นตอนเลยนะคะสอนที่นี่นะคะอ่าลงคลิปสั้นๆก่อนเนาะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ